สวัสดีครับ ผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการรีวิวสินค้าหรือว่าแนะนำอะไรกันมาก แต่เป็นการเล่นเกมเหมือนเดิมครับ ทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 นะครับสำหรับ FC ที่ติดตามเราทั้ง Channel ทาง YouTube หรือว่าจาก Facebook เนี่ยนะครับ ผมไทยคาร์เพนเตอร์เนี่ยก็จำหน่ายหรือว่าให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับงานไม้ทั้งหมดเลยครับ รวมๆภาพรวมของงานไม้ ก็เกริ่นกันก่อนนะครับ ว่าจริงๆ ถ้างานไม้เนี่ยผมเองส่วนหนึ่งเนี่ยก็ชอบด้วย แล้วก็อยากจะ ให้ความรู้ด้วยนะครับ ก็มีความสุขในด้านนี้ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาถึงจุดหนึ่งตอนนี้มันก็รู้สึก เหมือนก็เพียงพอแล้วระดับหนึ่งก็อยากจะให้บ้างให้สังคม แต่ก็คงให้แต่ เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆซึ่ง ก็ไม่รู้จะให้ยังไงก็เลยให้เป็นเล่นเกมทายเกมกันอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมเองก็มีความสุขนะครับ ถ้า ท่านไม่อุดหนุนเราก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเป็น FC หรือว่าติดตามเราหรือว่า สังคมงานไม้มีการพัฒนานะครับ ผมว่าการ DIY หรือว่าท่านที่อยากจะทำอะไร โดยเฉพาะคนที่เกษียณแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าทำงานไม้ได้อยู่ที่บ้านมันก็ช่วยได้หลายอย่างเรื่องสุขภาพได้ movement ได้ลดความเป็นอัลไซเมอร์หรือว่า ได้คิดได้อะไรอยู่กับบ้านมีผลงานด้วยนะครับ แต่ว่าเน้นความปลอดภัยหน่อย แล้วก็ เรื่อง ผ้าปิดจมูกหรืออะไรเนี้ยนะครับ เราก็ต้องดูแล ตัวเราด้วยนะครับเนี่ยนะฮะสิ่งที่ผมพยายาม ทำต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้นะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าวันนี้ผมจะมีแจกอะไรกันบ้าง ที่ผมเล่นเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวนะครับ ให้ท่านทายมา จบคลิปนี้ก็เริ่มทายกันได้เลยจนกว่านะครับ หวยอย่าเรียกหวยเรียกสลากกินแบ่งแล้วกันจะออกนะครับ เลขท้าย2ตัว ซึ่ง สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมจะบอกเลยว่าผมไม่ได้สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันหรือว่าเล่นหวยนะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่มีใครรวยจากการ เล่นลอตเตอรี่หรืออะไรแล้วครับความจริงนะครับ เพราะว่ามันน้อยมากโอกาสถูกเนี่ยน้อยมาก เป็นการพิสูจน์ว่าไม่ต้องไป เสียเงินเล่นหวย ถ้าลองแทงเนี่ยผมว่าโอกาสถูกน้อยมากงวดที่แล้วไม่มีใครถูกเลยงวดนี้เลยเพิ่มของให้เยอะๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าวันนี้ ของที่จะมาแจกหรือว่าจะเป็นท่านที่ทายถูกมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เครื่องขัดสั่นของ Black and Decker ตัวนี้นะครับเนี่ยฮะเครื่องขัดสั่นตัวนี้ ก็มันจะสั่นแล้วก็ move ไปนะครับ แล้วก็มีกระดาษทรายติด มันจะเป็นตัวหนีบนะครับหนีบหน้าหนีบหลังเนี่ยฮะกระดาษทรายเครื่องขัดสั่นนะเปิดเครื่องให้ฟังนะครับ แล้วก็ขัดไปอย่างเงี้ย จริงๆผมก็ไม่ได้จำหน่ายเลยเยอะแยะแล้วครับแต่ว่าอยากเอามาแจกนะครับอันนี้ ก็เอามาแจกท่านถ้าท่านทายถูกถ้าชอบก็บอกมาเลยนะครับว่าเครื่องขัดกระดาษทรายอันนี้เครื่องขัดกระดาษ เครื่องที่2ครั้งที่แล้วไม่ออกนะครับครั้งนี้เลยเอามาอีกเครื่องเป่าลมร้อนของ Black & Decker เหมือนกันนะครับเป่าลมร้อนเดี๋ยวผมลองเป่าดูนะครับ มันจะให้ ลมที่ร้อนแล้วตรงปลายเนี่ยจะแดงเลยเดี๋ยวเห็นปะกล้องมันจะร้อนครับ นะฮะ เนี่ยแดงเลยก็คือว่างานที่เป่าลมร้อนงานดัดหรือว่างานเป่าลมบนเรซินกันฟองอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่องเป่าลมร้อนเนี่ยของ Black & Decker ถ้าชื่นชอบก็ บอกมานะครับถ้าท่าน ทายเลขท้ายถูกนะครับ อันต่อไปก็จะมี ชุดประแจนะครับของเนตโต้นะครับแล้วแต่ท่านชอบนะฮะอยากจะแจกครับแต่ว่าไม่รู้จะแจกกันยังไงเนี้ยให้ไปเซตเนี้ย ไล่ตั้งแต่เบอร์เล็กจนถึงเบอร์8เบอร์9นะครับไล่มาจนถึงเบอร์24ครับ ทั้งหมดเนี่ย14ชุดนะครับเนี่ยก็ให้ไปถ้าท่านชอบนะครับถ้าท่านทายถูกนะครับ อันนี้ต่อมาอันอีกอันสุดท้ายวันนี้แต่จริงๆเนี่ยมีเยอะนะครับเดี๋ยวงวดหน้ามากันใหม่ <laughs> แทงไม่ถูกอันนี้เป็นใบของใบ7นิ้วใบเลื่อย7นิ้วของบอสนะครับเนี่ยฮะอันนี้จะแจก7นิ้ว40ฟันนะครับ ผมเอามาอย่างละ2ก็เพราะว่ามี2 Channel ก็คือ YouTube กับ Facebook นะครับ ครับกติกานะครับอย่างเช่น ทายมา00ทับประแจแค่นี้นะครับหรือว่าถ้าท่านชอบประแจ หรือว่า00ทับเครื่องขัดแค่นั้นเองนะครับวันนี้นะครับกติกามีแค่นี้นะครับก็จนกว่าเลขท้าย2ตัวจะออกหรือว่าถ้าออกแล้วก็หมดสิทธิ์กันนะครับก็ กติกาก็คือ ท่านจะต้อง ทายได้ครั้งเดียวนะครับถ้าผมตรวจพบว่าท่านทาย2ครั้งผมก็ขอสละสิทธิ์นะครับ2ก็คือ ก่อนหน้านู้นเราบอกว่าท่านต้องไปดูก่อนว่าเลขนี้มีคนทายไปแล้ว ท่านจะต้องไม่ซ้ำแต่วันนี้ ท่านอยากแทงหรือว่าอยากทำนายอยากทายเลขอะไรทายไปเลยครับ เลขอะไรก็ได้ไม่ต้องไปดูว่า ไอ้เลขนี้คนทายไปหรือยังอะไรผมให้หมดนะครับผมอยากแจกเพราะว่างวดที่แล้วงวดแรกอะ เสื้อมีคนได้รับจริงแต่งวดที่2ไม่มีใครถูกเลยครับงวดนี้อยากให้ถูกแต่เป็นการพิสูจน์ว่าอะไรครับเป็นการพิสูจน์ว่าการเล่นการพนันหรือว่าแทงตรงนี้มันไม่ได้ง่ายครับขนาด2ตัวเนี่ย00ถึง99อ่ะมีโอกาสถูก1ใน100 ท่านยังไม่ถูกเลยแล้วจะไปแทง6ตัวมีโอกาสถูก1ในล้านหรือว่า1อะไรอย่างเงี้ยมันน้อยมากครับผมอยากจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นอ่ะวันนี้นะครับก็เล่นร่วมเกมกันร่วมสนุกกันได้เลยนะครับหลังจากจบคลิปนี้ก็ถ้าชื่นชอบไทยคอมพิวเตอร์ก็ติดตามเราได้เลยครับเราเป็นเว็บที่เราให้ความรู้แล้วผมก็อยากจะให้อะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็มีความจริงใจนะครับที่จะทำธุรกิจกับท่านแล้วก็ มีความชื่นชอบนะครับอยากจะเห็นวงการไม้ของบ้านเราเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับถ้าเกิดว่าท่านแทงถูกก็ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม